ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีกันอีกแล้ว ก็จะมาเล่นไกอา ไกอาที่ฉันมีอยู่ในครอบครองเนี่ย เป็นเป็นเพียงแค่ไกอาปกติเธอ อย่าไปหวังว่าฉันจะมีไกอาอีโว หยุด หยุดความคิดไว้แต่เพียงเท่านี้ มีแค่ไกอาปกติ เพราะว่าก่อนอีเวนต์ไกอาจะมาเนี่ย ฉันได้เอาเพชรเธอ มาทำจี้เครื่องรางชิ้นนี้หมดแล้วก็เลยไม่มีเพชรทำไกอา ทีนี้เรามาดูความสามารถของไกอากันเธอ เมื่อถึงแลนด์มาร์คของตัวเองก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างดินแดนดอกกุหลาบ และเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มควบคุมฝั่งตรงข้ามหนึ่งคน ส่วนความสามารถของดินแดนดอกกุหลาบ เมื่อเรายืนอยู่บนพื้นที่ดินแดนดอกกุหลาบ มันจะทำการป้องกันการโจมตีของฝั่งตรงข้าม ความรู้สึกเหมือนกับโล่ turn แรกเลยเธอ แล้วก็มันจะทำการแสดงผลเพียงแค่สี่ครั้ง และสร้างได้สูงสุดสี่พื้นที่ พื้นที่ดินแดนดอกกุหลาบมันสามารถถูกลบล้างได้ด้วยพื้นที่หมอกนะ เรามาต่อกันที่ skill ที่สองกันเลยนะ เมื่อก่อสร้างก็จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย marble หาเท่าหาเท่า จ่าย marble ห้าเท่าของค่าก่อสร้าง และอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คทันที และเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองก็จะได้รับ marble ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างนะ และเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองก็จะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้ายทันที ก็เป็นความสามารถในการเหาะเหินนั่นเอง รอบนี้เราก็มาเจอกับไกอาเหมือนกันเธอ เป็นไกอาอีโว ส่วนฉันเป็นเพียงแค่ไกอาธรรมดา เราจะมีโอกาสชนะเขาไหม เขามีจี้เครื่องรางใหม่ด้วยนะ ฉันยัง ไม่ได้ไปดูความสามารถเลยว่า ความสามารถมันคืออะไร มาเจอทั้งๆที่ไม่รู้ความสามารถ แต่ไม่เป็นไรเธอ ถึงเราไม่รู้ เราก็ต้องสู้ไหม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเงียบเลยเหรอ สร้างแลนด์มาร์กเนี่ย ทอยไม่เก้าก็สิบเอ็ดไปนะ ติดให้สักครั้งหนึ่งเถอะนะ น้องขอ โอเคเธอ เรามีแลนด์มาร์กแล้วหนึ่งหลัง ขอวางไว้ที่แลนด์มาร์คของเขาแล้วกันเธอ เรามาส่องจี้เครื่องรางนะ เขามี jetpack double wing มีโดรนในประเทศ มีหมวกไทเทเนียม อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นดูดหรือเปล่า ฉันคิดว่านะ น่าจะเป็นดูดเธอ เขาลงแลนด์มาร์คตัวเองพื้นที่ดอกกุหลาบติด ฉันเสียหมวกป้องกันไปแล้วหนึ่งครั้ง เขาห่อเหินมาข้างหลัง นั่นไงเธอเป็นดูดจริงๆด้วย แต่ถ้าเป็นดูดเนี่ย เรามีออฟป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิ่งที่น่ากลัวคือการควบคุม เขามาข้างหลังเราเธอมาควบคุมเราละ แต่ถือว่าเรายังโชคดี ที่เราวางกับดักไว้ เขาควบคุมเราไปไหนไม่ได้เธอ เอาสิ ถึงฉันจะเป็นแค่ไกอาปกติแต่ฉันก็สู้คนนะพูดเลย ด่านเนี้ยมันเป็นด่านเป่ายิงฉุบ ถ้าเราเป่ายิงฉุบแพ้ เราจะโดนฝั่งตรงข้ามดับไฟเธอ ขอดับเมืองพื้นที่ข้างหน้าละกัน และถ้าเราทอยลงพื้นที่ที่เราดับไฟได้ มันจะกลายเป็นเมืองของเราเลย ขอกดคู่ติ๊กเบาๆทอยสอง เห็นไหมเธอ เธอดูนะ มันเป็นพื้นที่ของเรา เดี๋ยวฉันจะเหาะเหินมาที่ ข้างหน้าละกัน ข้างหน้าเขานะ วางไว้ที่พื้นที่ดอกกุหลาบเธอ ขอทอยสิบเอ็ดแบบแกล้งๆได้ไหม เอายังไงดี ฉันขอมายืนอยู่บนพื้นที่ดอกกุหลาบของตัวเอง ไม่ไปเธอ ไม่ไปขอไม่เหาะเหินละกัน คือกลัวอย่างเดียวตอนนี้ฉันกลัวการควบคุม เมื่อกี้เราออกกระดาษ เขาออกค้อนใช่ไหม ฉันขอเสี่ยงออกค้อนเธอ พยายามเป่าให้เสมอเข้าไว้นะ คือถ้าเราเป่าแพ้ครบสามครั้ง มันจะดับไฟพื้นที่ของเราทั้งหมด พูดเลย อย่าเป่าแพ้ครบสามครั้ง ทอยไม่สิบก็สิบสอง ลุ้นควบคุมเธอ ควบคุมเรามันน้อยอะ แต่เราก็จะควบคุม วางไว้ที่สองข้างหน้าเขานะ เอายังไงดีเธอ คือฉันห่อเหินมาทำเมืองคู่ละกัน ถ้าเราโดนควบคุม เรายังมีโอกาสเธอ เพราะว่าเรามีความสามารถในการยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้ง จากจี้เครื่องราง แถมเรายังมีโล่สองชั้น เรายังไม่โดนควบคุมตอนนี้แน่ๆเธอ โอ้โห โล่ของฉันหายไปแล้ว ร้ายนะไก่อาเธอมันร้าย เดี๋ยวฉันจะเอาเคียวจิกเปียเธอ เขาห่อเหินมาดูดเราอีกครั้งหนึ่ง อือหือ มันเป็นกักขังด้วยนี่เอง ไม่ได้แล้วเธอ ไม่ได้ละ ความสามารถในการยกเว้นค่าผ่านทาง และขโมยบัฟของเรามันจะไม่แสดงผลละ ฉันคิดว่าต่อไปเนี้ย เมื่อจบเทิร์นของฉัน ฉันจะพยายามยืนอยู่บนพื้นที่ดอกกุหลาบ
방어 카드를 사용할까요?
ใช้การ์ดนางฟ้าไปเธอ
이럴 수가.
เราจะออกอะไรดี ขอเลือกกระดาษ ดับไฟในเธอเนี่ยพื้นที่ดอกกุหลาบข้างหน้าเนี่ยดับมันไปเลยเธอ ติ๊กเบาๆทอยสองนะ ออกสามถือว่าโอเค ฉันจะกลับไป พื้นที่ที่เราดับไฟไว้ วางกับดักไว้ข้างหลังเธอ เขาจะมาดูดเราไม่ได้ละได้สิยังดูดได้อยู่ ตอนนี้ฉันมีโอกาสการจบวิก ในลายสี่ถ้าเราเป่ายิงฉุบชนะ และดับไฟพื้นที่นั้นได้ เราออกกระดาษออกค้อนขอเลือกกรรไกรเธอรอบนี้ คิดหนักแล้วนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยคิดหนัก โอ้โหเธอเขาดักทางเราได้ ยากแล้วทีเนี้ย แต่ไม่เป็นไรนะเรายังสามารถแก้ได้อยู่ ขอติ๊กเบาๆทอยสองได้ไหม ได้เธอเราทำได้ กลับไปที่พื้นที่ที่เขาดับไฟไว้นะ ทอย สามห้าอะไรก็ได้เธอ ขอไม่ไปขอไม่ไปไหนขออยู่กับที่ ถ้าเรายืนอยู่บนพื้นที่ดอกกุหลาบ เราจะไม่โดนโจมตีนะเธอเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยการป้องกันของเรามันมีสี่ครั้งตอนนี้เหลือสามละ เราสามารถรับการโจมตีได้อีกสามครั้ง เหลือสองแล้วเธอ คิดหนักอะเป่ายิงฉุบครั้งเนี้ย ขอเลือกกรรไกรอีกครั้งหนึ่งโอเคเสมอ เป่าเสมอไม่เป็นไรนะ แต่อย่าเป่าแพ้ก็พอ ทอยไม่สิบก็สิบสองเธอ ควบคุมได้ไหมควบคุมได้ด้วย ขอควบคุมเขามาที่เก้าละกัน อยู่ในระยะการดูดไหมโอเคเธอ เราอยู่นอกระยะการดูด ขอเลือกกระดาษ เสมออีกแล้ว ตอนเนี้ย เราอย่าพลาดเธอ ออกมาสิบสองถือว่าดีนะ ฉันจะขอถอยหลังมาที่แลนด์มาร์คข้างหลัง ควบคุมได้ไหม ควบคุมได้เธอ ติ๊กเบาๆทอยสอง ตัดการ์ด ร้ายเธอ ไกอาฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันร้าย ฉันขอทอยห้านะ และกลับไปที่พื้นที่ดอกกุหลาบของเราเธอ ควบคุมเขามาที่ห้า เอาสิ ถึงฉันจะเป็นเพียงแค่ไกอาปกติแต่ฉันก็สู้ อย่าเหาะเหินเธอ ยืนอยู่บนนี้แหละเพื่อความปลอดภัย เขามาดูดเราอีก ต่อให้ป้องกันของพื้นที่หมด เรายังมีโล่เธอ เรายังมีโล่ เขาทอยสิบสอง ควบคุมอีกครั้งหนึ่งไหม เหลือหนึ่งแล้วเธอ แอบกังวลอยู่เหมือนกันนะ เป่ายิงฉุบมันกลับมาหลอกหลอนเราอีกละ ขอเลือกค้อน เขาเลือกอะไร เขาเลือกกระดาษ พลาดแล้วเธอสองเท่ากันแล้วว่า เขาดับไฟที่ไหน ทอยสี่เธอสี่สามได้หมด เราติ๊กเบาๆทอยสองเธอ เหนื่อย คือเปอร์เซ็นต์เรามันน้อยอะแต่โชคดีที่ว่ามันติดดี ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการเล่นไกอา ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย